วิธีขังหมาที่มีคุณภาพนะคะ ต้องเอาอาหารทิ้งไว้ให้มันด้วย ไอตัวเนี้ยปกติถ้ามันจะมาขังมันไว้แบบนี้มันไม่อยู่นะ มันจะร้องเรียกอะมันฉลาดมากเลย ถ้าเกิดว่าขังไว้ปกติมันจะร้องเรียกให้มาเปิดประตูให้มัน แต่นี่ โอ้ยคิดได้ยังไง ขังหมาไว้พร้อมกับห่อข้าวหนึ่งห่อ M100 หนึ่งขวด <laughs> เข้ามาค่ะ เข้ามามันนอนเฝ้าเลยนี่ มันจะไม่ไปไหนเลยนี่ ปกติมันจะแอบหนีเที่ยวนะไอตัวเนี้ย มันดื้อมากเลย มันไม่อยู่บ้าน เออ มันจะหนีเที่ยวนี่นี่ดูเขาขังมันพร้อมกับห่อข้าว <laughs> จริงห่อข้าวให้มันดู มันนอนเฝ้าห่อข้าวแล้วมันอยู่เลย ไม่กระดุกกระดิก ไม่คิดจะออกไปนอกบ้านเลย ปกติมันจะไป
เฝ้ากกข้าวเลย
ใช่ มันจะไปหาคนงานก่อสร้างฝั่งนู้นบ้านหลัง10นู่นมันจะไป มันไปมาแล้วรอบนึง ไปตามมันมาแล้วรอบนึง แล้วทีนี้ก็อุ้มมันมาไว้ในบ้าน ก็กะว่าจะเอามันไปขังไว้ห้องทำงาน แต่ว่าถ้าขังไว้ห้องทำงานน่ะ มันจะเรียกนะ เนี่ยพี่โยนเอามันมาขังไว้ตรงรอยต่อของบ้าน <laughs> สอง มันก็อยู่ให้แกนะเนี่ย <laughs> Bailey, what are you doing? Bailey แหมมันนอนเป็นไม่รู้ไม่ชี้ Bailey, you want some food? Bailey, would you like some food? <laughs> โอ้โหเต่าต่างประลำประเหลือเชียว กินไหม กินข้าวไหมหืม ทำตาประล่ำประเหลือกคือไอ้เบลลี่เนี่ย